เป็นคน เจ้าไม่แต่อย่างนี้แต่อย่างนี้แต่อย่างนี้คิว
เอาพูดต่อให้จบก่อนพูดต่อให้จบโอเค
คิว คิวคิวเป็นคนมีน้ำใจมากอันนี้เป็นเรื่องจริง
อ่า
อันนี้เป็นเรื่องจริง
เกลียด เกลียดเถอะพูดอย่างเงี้ย แรงมากเลยอะไม่มีมารยาทอ่ะ
พี่พีเจ็บมาก
ไม่
แรงนะเว้ย
ไม่ ไม่
ขอร้อง
คิว
อธิบายก่อนอธิบายขยายความก่อน
คิวอ่ะจริงๆครั้งแรกสุดอ่ะที่พี่บุ๋มบอกอ่ะที่พี่บุ๋มเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอ่ะพี่พี่ต้องบอกว่า เรื่องนี้รู้มาจากพี่บุ๋มใช่ป่ะแต่ว่าคือพออยู่ไปเรื่อยๆอ่ะ ก็เริ่มก็เริ่มชินแล้วอย่างหนึ่งที่รู้สึก กับคิวอ่ะก็ก็คือเรื่องที่บอกว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจจริงคือหมายถึงว่าไม่ว่าไหว้วานอะไรไม่ว่าให้ช่วยอะไรอ่ะคือช่วยจริงๆถึงจะขี้บ่นไปหน่อยก็เถอะ
อ่าเต็มใจให้อุ้ยเอ้า
แต่แต่
จะดี
แต่
ไม่มีมารยาทขี้บ่น
โดนทุกหลอก
เอางี้
เอาฟังนะคำชมมีหนึ่งคำติมีสิบ
ไม่ ผมอะผมอะกำลังจะบอกว่าจริงจริงๆอะ
อันนี้กำลังชมอยู่ว่ากำลังแบบว่า
คิวเป็นคนเดียวเลยนะ
คำชมมีหนึ่ง
ที่พูดอะไรประมาณเนี้ยหมายถึงว่าวิธีการใช้คำพูดในชีวิตผมอะที่รู้จักอะเป็นคนเดียวเลยนะ ที่ใช้คำพูดแปลกๆอะไรแบบเนี้ย
แรงแรง
เออแรงแรงแรงที่
อ่าแรงแรง
คือผมไม่เจอคนอื่นในชีวิตที่เป็นแบบนี้เลยจริงๆแต่ว่าคือตอนแรกก็เลยมีความรู้สึกแปลกเมื่อปีแรกๆจนตอนหลังอะคือก็ยังพูดเหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่า
ปรับตัวปรับตัว
เขามี
ฮะ
มันไม่ใช่เชิงชินผมรู้สึกว่าเขามีด้านดี
ไม่มา
หลายอย่าง
เขาพูดได้ดี
จริงๆ คือคืออย่างอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจจริงนะ
พี่พีเขาก็เลยมองข้ามด้านที่ไม่ดีของคิวไป
อ่า
อ่า
แล้ว
ไม่ผมไม่ชินคือผมมันไม่
โอ้มึงไม่ต้องอธิบายโอ้
นี่ค่ะที่กูแก้ตัวให้นะคิว
มึงไม่ต้องอธิบายพออธิบายนี่นี่ขยี้นั่นแหละ
ไม่ใช่คือผมมันแค่ไม่ไม่เจอคนที่แบบใช้คำพูดแปลกๆอย่างนี้ในชีวิตเยอะต้องบอกอย่างนี้แต่ว่า
ต้องเข้าไป
ใช่แต่พี่ปีเขาไม่เจอจริง
ไม่เจอเลย
มา
เพราะ
สีนี้ไปแล้วขออันอื่นได้ไหมคุณหมู
พี่พีอาจจะไม่เคยมีเพื่อน แอล จี บี ที
ไม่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 ใช่แต่ว่า
ไม่มี เขามีแต่เขาไม่พูดแรงกันไง
เขาก็จะทำงานอยู่ในองค์กรน่ะนึกออกใช่ไหมแบบอารมณ์แบบปกติอ่ะปกติแต่ว่า
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรแบบอย่างนี้
เดียว
เออแปลกๆเงี้ยแต่ว่าตอนหลังคือตอนหลังก็พยายามทำความเข้าใจคือเข้าใจว่าเขาเป็นคนหนึ่งในชีวิตที่แก้มบุ๋มรักมากต้องบอกอย่างนี้แล้วกันแล้วเราก็รู้ว่าถ้าเราจะอยู่กับเขาอ่ะเราต้องเข้าใจเพื่อนเขาว่าเป็นแบบไหน
รอวันนี้นะคะ
อ่า
อ๋อแต่ว่าพอพออยู่พออยู่ไปเรื่อยๆอ่ะก็เข้าใจว่าเออเขาเป็นคนเขาเป็นคนดีคนหนึ่งที่มีน้ำใจจริง
มีอะไรอีกไหมมีอะไรมาอีกปะ
เออแต่
มีอะไรตกมาอีกปะแต่
แต่แต่ว่าเขาเป็นคนดีแต่
แต่ แต่
แต่
ๆไม่ยังไม่มีแต่ก็ก็เอ็นดูเป็นน้องคนหนึ่ง
เออ
พี่เก่งมากสีไหนไปนะคุณหมู
จริง
อ่ะเขาเอ็นดูนะคิว
ไม่รู้ เออ
เจ๊มาสีไหนไป
วันนี้เขาสารภาพความรู้สึกเลย
ความในใจ
ๆไม่แล้วแล้วผมมาบอก
เขาเขียว เขียวสีไหน
เก่งนะ
จะบอก
อุ้ยมาก
อุ้ยมันใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่พี่พีแล้วไม่ใช่มักแล้วไม่ใช่ไฮโดรเจล
มาแผ่นดีมากบอกให้ ไม่ใช่ไฮโดรเจลปกติ
พี่เก่งติดเนียน
มันดี
ทำไมของพี่เก่ง
มาก
มาก
ติดเนียนมากอ่ะ
ก็ได้จากคุณครูค่ะความรักหน้าบ่อยมาก
โชว์เลยพี่เก่งโชว์เลย
เดี๋ยวจะไปมาร์กสีนี้นะคะทุกคน
เพราะจริง
ระวังเหยียบเด็ก
เออโชว์ไงพี่เก่งเข้ากล้องไหมครับ
ได้ค่ะ
จะบอกว่ามาร์คมันใส่ปิ๊งเลยนะ
คนนี้เขา
เขาบอกว่าพี่พีทอยู่ไปเรื่อย
มันเป็นมาของโรงพยาบาลเลยค่ะพี่พีทมาตรฐานโรงพยาบาลเลยค่ะ
พออยู่ไปเรื่อยพี่พีทเริ่มสนุกกับคำบางคำจากคิว จีนใช้คำว่าหา
หา
แล้วหนูไปดูกับแม่แล้วเขาเวลาเวลาเขาไปกินข้าวบ้าน
เออ หนูซูมให้หนูซูมให้พี่เก่ง ไม่ได้ค่ะแม่เขา
ที่บ้านมันเกิดพี่ผมอะ
เขาก็มีหา
เขาต้องให้เห็นค่ะ
เขาพูดแม่
หา
ความเนียน
มีคนถ่ายคลิปมา
เนยไม่ต้องซูม
แต่แม่บอกว่าพี่ปีบอันนั้นนะหา
แล้วแผ่นมันใหญ่เกิน
พี่ว่าพ่อแม่เขาจะงงปะ
พี่มันเนียนมาก
งง
แปลว่าจัง พี่พีเขาบอกว่า
พี่พี่เมื่อวันวันนั้นน่ะวันนั้นน่ะ
หอ
อ๋อ
พี่ประชุมใช่ป่ะมีมีพี่อยู่มีน้องอยู่แล้วพี่ก็บอกว่าแบบเออทำไมวันนี้ทุกคนดูยมยมนะ พี่พี่ พี่สาวอ่ะที่เป็นหมออ่ะถามว่ายมแปลว่าอะไร
ถามจริง
เออแล้วก็บอกว่ายมที่แปลว่าอ่อมอ่อมไง
อ๋อไม่ได้ไม่เข้าใจอีก
อ้าวแปลว่าอะไร
อ่อมแปลว่าอะไร ก็บอกว่า
เอาจริงๆ
เออไม่เข้าใจคือคน
ยมไม่เข้าใจเขาว่ายมมันเหรอ
ไม่แต่แบบ ไม่เข้าใจ
เออแล้ว
ออกก่อน
ผมว่าปกติเขาไม่เข้าใจ
แล้ว เออแล้วแล้วก็เลยบอกว่า
หอยุ่มอ่ะเนาะ
แล้วตอนแรกพี่ก็ไม่เข้าใจคำนี้
มันไม่ใช่ไม่ใช่ยมมันไม่มีความหมายมา
หมายถึงว่ามันอยู่มันอยู่มานานจนเข้าใจไง แต่ว่า
อืม
มายม
จะบอกจะบอกว่าแล้วก็บอกเขาว่ามันดูเหนื่อยเหนื่อยทุกคนอ๋ออ่าอ่า
อ๋อ
ประมาณนั้น
เนี่ยแบบใหม่แบบสับ
เข้าเข้าใจปะ
อ๋อเนี่ย
ยมที่แปลว่าอ่อมอ่อม
พี่พี่ก็ลืมไม่ควรใช้คำบทนี้อะไรประหลาดประหลาดแบบนี้
อ่อมก็ไม่ใช่คำพูดที่คนเขารู้จักกัน
เขาบอกคนเหนือก็พูดว่ายมนะ
อ่อมแก่ อ่อมแก่
คนละวงการ
ทุกคนเข้าใจไหม นึกนึกออกไหมคือ
แล้วเวลาที่พี่พูดว่าหาแต่พ่อแต่แม่
มันติดอ่ะแต่พี่ว่าพยายามจะเลิกอยู่
พ่อแม่ ไม่แล้วพ่อแม่เคยถามว่า
มันจะพูดหา
ใช่
พี่วีอะอ๋อพี่
ใช่ติดติดค่ะ
แต่แต่ถ้าคนที่ดู
วี
แต่มันก็ไม่ใช่คำที่
ไลฟ์อะ หรือคน
สุภาพใช่ไหมหา
ใช่แต่แต่หมายถึงว่าเขาก็ติดไง
นี่ค่ะคุณครู
ไม่จริงๆมันคือฮะ
เราจะไล่กันเนาะ
เออ
ฮะอะไรเงี้ย
ไม่ได้
ไล่
อะไรนะ
แต่
แต่ว่าเนี่ยลากยาวอ่ะ
อ้าว
หาอะไรเงี้ย
อ้าว พี่บีก็ติดคำแรกเลยเขาว่าหาแล้วติดสองสามปีแล้วนะเขาว่าเนี้ย
ตอนตอนที่เนยรู้จักพี่พีทอะพี่พีพูดหอเนี่ย พี่พีพูดจริงเนี่ย
เห็นป่ะยังรู้ทุกคนยังรู้สึกว่ามันประหลาด
ไม่ใช่คำว่าหาเนี่ยเนยได้ยินคิวพูดพี่บุ๋มพูดอะไรอย่างเงี้ยยังแบบเออเนยเฉยๆ
จริง
แต่พอพี่บีพูด
แต่พอพี่พีพูดหอเนี่ยพี่พีพูด คือแบบในใจแบบใช่เหรอพี่พีทเนี่ยนะ
หา
เออมันเป็นคำเนี้ย เออ
ที่เขาจะมีคำแปลกๆมา
ใช
มาคุณนาอะไรอย่างเงี้ย
่ คิวอัปเดต
จะได้ยินมาเรื่อย
ช่วงนี้เป็นอะไรนะ
กับ
ๆช่วงนี้เป็นอะไรนะ
นี่จริง
อีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าขอให้หยุดอ่ะ
ไม่ใช่
ขอลอง
ขอร้อง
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 ไหนน้อยกินแล้วไปดูดิปั๊มมันปิดปกติ
พี่บีขอลอง
ปั๊มปั๊มมันปิดปกติเก่ง
ขอร้อง จริง
มาแล้วนางแบบ
ๆแล้วเวลาคิวพูดอะไรสักพักพี่บุ๋มจะพูดตาม แล้ว
ใช่พี่บุ๋มติดคิว
ขอลอง
แล้วมันตลกอ่ะ
แต่ว่าใหญ่มันมีบางยี่ห้อที่ของจริงอะ
มันปิดไปไม่
เหลือเออผลิตไปไม่หมดทำให้
อันนี้ปิดครบ
โชว์โชว์ยังโชว์ยังครับ
เอง พูดแล้วค่ะ
โตแล้ว
จะบอกว่ามันใสมากนะใครจะกดกดได้เลย
พี่พีตอนเนี้ย flash sale ลูกค้าตั้งไว้ได้ถึงแค่เที่ยงคืนแล้ว
อ๋ออีกห้านาที
แล้วเขาไม่สามารถตั้งได้แล้วค่ะ
อ้าวเหลือห้านาที
ใช่เนี่ยลูกค้าบอก
อีกห้านาที
อ้าวแล้วก็จะมาก็หา
เพราะว่าเราให้ทุกแบรนด์เซ็ตไปถึงแค่เที่ยงคืนค่ะ
อ๋อ
มากดได้เลยครับ
อ๋อกลับมาอีกแล้วคำนี้
อุ้ยอีกห้านาที
เอาไปล้างหน้าได้จริงๆนะเธออันนี้กดได้ซื้อสองอันถูก
ไม่แต่ตอนแรกพี่พีทอะไม่พูดเลยนะเงียบเงียบ
เลิศออก
พี่จะเข้าไปคุยก็แบบเขินว่าทำไงดีวะ
ก็อาจจะไม่ไหว
พี่พีทเงียบมากแต่ตอนนี้คือฉ่ำ
อาจจะออกไปตก นิรันดร์
เพราะพออันนี้มันแห้งมันจะเริ่ม
พี่พีททวนโปรให้อีกทีได้ไหมคะทวนโปรโมชั่นให้อีก
แห้งจากขอบ ใช่ป่ะ ก็มัน
โปรวันนี้โปรวันนี้ก็คือ
ทีหนึ่งค่ะ อีกห้านาที
ปกติแผ่นที่แบบแผ่นใหญ่ยักษ์อย่างเงี้ยครับ แผ่นใหญ่ยักษ์อย่างเงี้ย มันข้อดีมันคือมันวางเต็มหน้ากับไม่ว่าหน้าใหญ่หน้าเล็กเต็มหมด คนที่แบบอาจจะหน้าใหญ่หน่อยเนี่ยบางทีอ่ะมาร์กมันไปไม่ถึงเนาะแต่อันเนี้ย cover ได้หมดแน่นอน แล้วก็โปรอันเนี้ย อันเนี้ยเป็นแบรนด์นะที่มาจากโรงพยาบาลที่เกาหลีนะครับมันเป็นแบรนด์นำเข้านะครับ
แล้วก็มันเป็น hydrogel ด้วยค่ะพี่พีทมันเลยแพง
แล้ว มันเป็น hydrogel แล้ววันนี้หนึ่งกล่องเจ็ดร้อยอ่ะซึ่งปกติพันกว่าบาทอ่ะ เขาให้ตัว lifting อ่ะก็คือเอาไปเ
ไปอีกหนึ่งกล่อง
ดึง
อาไปรัดกับคางเนี่ยครับ
ได้สิห้า
มันดึงขึ้นเลยค่ะ
ได้
ดีนะอันเนี้ยพูดจริง
ได้ไปอีก
อืมลองดึงให้เพื่อนๆ
หนึ่งกล่องห้าชิ้นนะครับ
เราไม่ได้เปิด
ถูกนะ จริงๆใครจะกดกดได้เลย
เท่ากับว่าเจ็ดร้อยกว่าบาทเราได้สิบชิ้นเหลือชิ้นละแค่เจ็ดสิบกว่าบาทเองนะคะในโดยที่เป็นมาร์ค
ได้เดี๋ยวรอโมเน่นะ
made in Korea premium
ไม่มีใครกดเลยเหรอ
สี สีส้มช่วยเรื่องอะไรนะคะ
สีส้มช่วยเรื่อง เดี๋ยวนะ
ริ้ว
ริ้วรอย
อ่า
lifting ไง lifting
อันนี้นะพี่พีท
ใช่อันนั้นอันนั้นที่คิวถือ
หา
Energy Sheet คืออะไร
หาอีกแล้ว
ที่ของคิวคือริ้ว
อ๋อ
ขอใช่ครั้งแรกที่เจอพี่พีคือขอแบบ
หา
อะไรอ่ะ
ตกใจอ่ะ
ฮะ
Energy Sheet คืออะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่ดีเลยทุกคนอ๋อ
ดีออกตลก
อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ผิดอัน จะบอกว่าเอาไง เอาใหม่ อันนี้หน้า glow อันนี้หน้า glow
อ่
ใช่
สีเขียว
า
กระจก
อันนี้ความชุ่มชื้น
อ่าหนูมาไปตอนกลางวันชุ่มชื้นจริง
อัน อันนี้ริ้วรอย
อ่า
อ่า แล้วชมพูอ่ะ
ชมพูเป็นตัวแถมตัว lifting
ชมพู
อ๋อ
คาง
แล้วตัวตัวที่ให้อ่ะแพงกว่าตัวมาร์กอีกไอตัว
กำลังทำงานหาเงิน
จริง
ลิปอ่ะ
มา ใครจะกดกดได้เลยนะตรงมาร์กนะครับ ไม่มีใครกดรุ่นไหนเลยเหรอ เดี๋ยว
มันดีมากจริงนะ
มันไม่ใช่ไอ้นี่นะ
มันเป็น hydrogel
มันไม่ใช่มาร์กธรรมดานะ
มันมัน hydrogel เหรอคะสรุปมันไม่ใช่ hydrogel นะ
ใช่
hydrogel mask
หรอ
ใช่ใช่
แต่มันเป็น hydrogel ที่ครึ่งชั่วโมงก็ได้อ่ะพี่พีท
จริง
ปกติมันต้องแบบชั่วโมงสองชั่วโมงป่ะ
เพราะเราบอกลูกค้าไว้แค่นี้
ทุกคนอีกสองนาที
รอจนกว่าจะแห้ง
flash sale หมดนะครับ อะไรเหรอคะ อีกสองนาที flash sale หมดนะ ไม่มีใครกดเลยเหรอ
อีกสองนาทีค่ะทุกคนได้ถูกกว่าตอนต้นไลฟ์นะต้นไลฟ์ไม่ได้ราคานี้นะคะ
ก็ตามนั้นที่เหลือก็ต้องโผล่นิดๆหน่อยๆ
พี่พีชเปลี่ยนไปหลังแต่งงานดูมีความสุขมาก
เฮ้ยน้ำว่าเราไม่ไหลพีพี
มันจะเด้งราคาหมด
ใช่ปะตอนอยู่ห้องน้ำเหมือนน้ำมันไหลน้อย
ทำไงอ่ะ ไหลน้อยอีกแล้วเกิดปัญหาอีกแล้วคนนั้นไฟดับ
อ้าว เอ้า
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
โอ้ แต่ก็บุ๋ม
เรื่องราวมีทุกวัน
ตาลอยเลยเหรอ พี่พีตาลอยเลยอ่ะ
พรุ่งนี้ต้องไปทำงานแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวผมต้องจัดกระเป๋าด้วย เพราะว่าเดี๋ยวทำงานยาวไง
หนูก็ต้องใช้กระเป๋า
ไม่แต่เขาต้องกลับบ้านไปจัดแล้วเอามา
เออ
ไม่ต้องไปล้างไอ้นี่นะเอาไปผึ่งละ
เออ
ที่อะไรไม่ออกก็ใส่แค่ไอ้นี่เทคพอ
โอ้ยมีคนซื้อด้วยอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวไปจัดที่
นี่
ไม่คิดละ
นู่นได้ค่ะ
อ๋อมีคนซื้อผ้าปูเตียง
เพราะปูเตียงยอดวิ่ง
มา
แล้วคนที่ซื้อผ้าปูเตียงชื่อนอน
เองค่ะ
ซื้อนอนโต เหมาะสมแล้วกันพี่ซื้อไปนอน
ทุกคนไม่เกินห้านาทีเราอาจจะต้อง
ใช่ขายแล้วปะ
ไปแล้ว
อ๋ออันนี้ไลฟ์ใหม่
เพราะว่า flash sale มันแบบมันจะเด้งหลังเที่ยง
เที่ยง
ตกใจ
คืนหมดเลยพี่พี
อีกหนึ่งนาทีเที่ยงคืน
ตกใจหมด
Everybody พี่เขาชอบนอนแน่
เราก็ชอบนอนครับ
พี่พีในรวมแบรนด์
เราก็คงต้องนอนละนะ
เราจะเจอกันอีกทีวันที่เก้านะคะเพื่อน
ทุกคนเราจะเจอกันอีกทีหลัง
ปีนี้ไม่มีแล้ว
หลังปีใหม่คือครั้งแรกเลยคือวันที่เก้าเลยใช่ไหม
เฉพาะ ไลฟ์ร่วมแบรนด์นะ
ไลฟ์รวมแบรนด์คือวันที่เก้าแล้วไลฟ์อย่างอื่นครับ
ยังยังมีอยู่ก็คือสิบหก ยังมีอีกสามวันแล้วพี่พีก็ไม่อยู่
ไม่แล้วหลังปีใหม่ยังไม่มีตอนต้นปีมาเนาะ
มีของคิว
มีดีเซ่ค่ะ
ไม่รู้เลย
ใช่มีดีเซ่น่าจะวันที่ห้า
อ่ามีโมเน่ไหม
นี่
ๆอืม
ขอร้อง
อะไรอะไรหายลมหายใจเข้าออก
แต่ว่าพอพูดพูดถึงพี่บุ๋มอ่ะ
สี่นะสี่อาโมเน่ไหม
เขาถามหาพี่พีทด้วยนะโมเน่อะเขาบอกพี่บุ๋ม
ตลอดเวลา
พี่พีทอยู่ไหน
น่ารักเนาะเป็นเด็กอะไรก็ไมุ่รู้แบบ
ตอนที่เมย์ไปอ่ะ ส ดๆฉลาดมาก
จริง
แล้วร้องไก่ย่างอ่ะ
เริ่มที่เจ็ด
อ๋อ
ร้องได้ไงอ่ะ
ค่ะ
มันเกินไป
ก็เห็นเราเอาไปหาละ
แต่ว่าเดี๋ยวเผื่ออย่าพึ่งเลย
พอดีกลับมาได้นอนวันหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ปูสตาร์ทตั้งแต่วันที่
พี่พี่กลับมาไหนนะคะสี่
พี่ปูสตาร์ทตั้งแต่วันที่
พี่พี ท
จริงๆมันคือสี่
ห้าแล้วกันวันจันทร์
พี่พีทน้องลูกค้าผ้าปูเอาที่นอนให้ลูกเราด้วยขอบคุณค่ะ
เย้ ขอบคุณค่ะ
เพราะลูกเราไม่ลุกแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
พี่พี่กลับสี่เลยเหรอ
ไม่สามารถกลับไปได้แล้วค่ะ
กับสามกลางคืนถึงสี่สี่มันคือวันอาทิตย์นะ
เอาพี่พี่ถึงวันที่สี่
ไม่
แม่สิวกดได้นะ
ถึงถึงวันที่สี่ตอนเช้า
เขาพี่ปูเขียนถึงวันที่สามก็ได้โน้ต
สี่ตอนเช้าไง
งั้นเราเริ่มวันจันทร์ดีกว่า
ประมาณนั้นครับ
เอาเลยเหรอ
เริ่มอะไรวันจันทร์ไม่เริ่ม
เริ่มงาน
ดูตาดิ
เช้าเลยเหรอ
เราเริ่มงานวันจันทร์ได้ไหมคะพี่พี
เริ่มงานวันจันทร์แล้วเหรอ
ดูตาดิ
เราทำได้พี่พีท
จันทร์ที่ห้าไงพี่พี
ดูตาดิเนี่ย
ไม่แล้วมีคนซื้อของเหรอ
พี่ปูยังไม่ทันได้พักเลยพี่ปูให้เริ่มงานวันจันทร์ที่ห้า
โอ้ยร้องไห้ อุ้ยพี่ป
ไม่แล้วเรามีงานได้เลยเหรอ
ู
มีงานได้เลย
ก็ก็รับรองวันที่ห้า
หยุดไลฟ์สิบแปดครับ
หนูพร้อม หนูใช้เงินเยอะแน่หนูอ้วกแน่
อุ้ย
เปล่าเปล่า
เธอทำได้ฉันทำได้
ถ้าถ้าถ้าลูกค้าจะเริ่มรับไง
ไม่ไม่งั้นก็เอาโรงแรมขึ้นซ้ำเสร็จๆหนูขึ้นให้ได้ที่ไม่อยู่อ่ะถ้าบางวันไหนที่พอทำได้
โอเค
เนี่ย
หนูทำต่อก็ได้
โอเคเดี๋ยวพี่จัดตารางให้
โอ้พี่พีต้องสู้ค่ะเออให้กำลังใจหน่อยเออ
เธอทำได้ฉันทำได้นี่ผมดวงดีเนาะ
เราทำได้
อะไร
เรื่อง
ได้คิตตี้อันนี้อ่ะ
ใช่
นี่แล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่เข้าใจว่าตอนที่เจอกันครั้งแรกเขาพูดเหมือนตีกันอะ
หมายถึงกับคิวเหรอ
เออตลอดเวลา
ทำไมอ่ะ
แล้วบอก
ตอนนี้ก็เป็น
ไม่ใช่ตอนนี้เข้าใจแล้วไงแต่ตอนนั้นไม่เข้าใจ
อ๋อ
ทำไมไม่โกรธกันหรอด่ากันอย่างเงี้ย
พี่พีท พี่พีท กูกับพี่กูกับพี่เปิ้ลอ่ะก็พูดเหมือนจะตีกันตลอดเวลา
ใช่ไหมล่ะ
หรอ
ใช่แต่จริงๆคือไม่มีอะไร
อุ๊ย ไม่เพราะว่าสนิทมากไง
มันคือสนิท
อืม
จริงพูดเหมือนคนทะเลาะกันตลอดเวลา
ว่า ผมไม่เคยคุยกับเพื่อนผมแบบจะทะเลาะกันเลยอ่ะ
เอ้ย
พี่พีทโห
คนละวงโคจรพี่พีท
ดูหนูกับหญิงด้วยคุยกันเหมือนจะโกรธกันตลอดเวลาไหม
นั่นก็ไม่ปกติ
ปกต
ไม่ปกติ
คนิละวงโคจร
จริงมันคืออย่างเงี้ย
ใช่
มันดีไงไม่ต้อง
นี่เรายื้อเวลารอ flash sale หรืออะไร
ไม่มันหมดแล้ว
ไม่มีแล้วเที่ยงคืนสองนาทีแล้ว
หมดทุกอันแล้วเหรอ
ขอบคุณนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ เจอกันอีกทีตอนนี้คิวที่ลงเร็วสุดก็คือวันที่เจ็ดมกราเนาะ
อ่า
เราจะไลฟ์วันที่สิบแปดเดือนธันวาก็คือคิวสุดท้ายของเดือนนี้นะครับ
อืม
แต่เรายังมีทุกวันนะคะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ใช่ยังเจอเลยสามวัน้
โอ พี่ปูย้ำเวอร์
เรายังไม่ไปไหนค่ะเรายังมีทุกวัน
พรุ่งนี้เป็นปาป้าฟิลเนาะ
ใช่
ใช่ไหมให้
อืมป้าป้าฟิว
สิบเจ็ดเป็นสวิต
รอนะ
ใจดี
แลบ
สวิตแลบคือเครื่องสำอาง
ของอาตุ๋ยไม่ไม่ใช่ค่ะแม่เพราะ
พี่ถ่าย
เดี๋ยวหนูส่งให้
ได้
โอเคครับขอบคุณทุกคนนะต้องลงไลฟ์แล้วนะเนลงให้หน่อยสิ
อ่ะ กดปุ่มไหนนะปุ่มไหนนะโมเนโมเน